คุณผู้ชมคะในช่วงเบรกแรกเนี่ยเราได้มีการฉายภาพเรื่องของตัวเลขที่เมื่อวานนี้ทางแบงก์ชาติได้มีการประเมินออกมาแล้วก็เปิดเผยค่ะพี่โอแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสักสองปีตัวเลข
อืม
จี ดี พี ของไทยเนี่ยจะกลับคืนสู่ภาวะปกติก่อนโควิดทีนี้เนี่ยมันคือตัวเลขไงพี่โอแต่ว่าความจริงของเศรษฐกิจไทยในวันนี้เป็นอย่างไร
ครับ
เดี๋ยวพี่โอจะฉายให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ
ครับเรื่องลึกแต่ไม่ลับวันนี้จะพาคุณผู้ชม มาพูดคุยเรื่องหนึ่งคือเรื่องสภาพเศรษฐกิจและความเป็นจริงของประเทศไทย เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของความเป็นจริงแห่งชีวิตที่คนไทยจะต้องเผชิญครับ เราได้รับข้อมูลชุดหนึ่งเป็นข้อมูล ที่เป็นการวิเคราะห์ประมวลผลสถานะของประเทศไทยของทีมเศรษฐกิจในรัฐบาล และ ข้อมูลเหล่านี้ถูกใช้ในการประเมินสภาพความเป็นจริงของประเทศไทย ของหน่วยงานสำคัญของรัฐบาลไทย เราจะพาคุณผู้ชม มาดูสิ่งที่คนไทยจะต้องเผชิญ
ค่ะ
เราจะต้องเผชิญอะไรครับตอนนี้โลกทั้งโลก พังครับ โลกทั้งโลกใช้คำพูดว่าแบบนี้ได้เลยว่าเศรษฐกิจของโลกพัง เข้าขั้นโคม่า
ก็บอกไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยสหรัฐอเมริกายุโรปลาตินอเมริกาบราซิลเม็กซิโกโออาร์เจนตินา ไปหมดเลยอ่ะพี่โอ
ไปหมดเลยครับเรามาดู โลกเขาประเมินกันยังไงบ้าง นะครับนี่คือคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจทั้งหมดของโลกโดย เจ้าสำนัก World Bank และ ไอ เอ็ม เอฟ ที่คนไทยบอกว่าไม่ใช่พ่อ แต่เป็นตัวประเมินสถานะความเป็นจริง
ค่ะเราเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ดูเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะระหว่าง World Bank กับ
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ นะคะสำหรับเศรษฐกิจโลกทั้งโลกทั้งใบ
อือฮึ
World Bank บอกว่าลบ ห้าจุดสอง
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าลบ สี่จุดเก้า
อืม
อันนี้ภาพรวมอาจจะกว้างเกินไป
แสดงว่าตัวเลขใกล้เคียงกันมาก
ใช่มาดูรายประเทศค่ะจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ
สหรัฐอเมริกา World Bank บอกลบ หกจุดหนึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ บอกลบแปดนะพี่โอ
อ่า
นี่เริ่มห่างกันแล้วนะ
ใครหนักกว่าเริ่มห่างสองแล้ว
ใช่ยุโรป
อ่า
World Bank บอก เก้าจุดหนึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ บอกลบ สิบจุดสอง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ World Bank บอกลบ หกจุดหนึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ บอกลบ ห้าจุดแปด
อืม
จีน World Bank
บอกว่าโตหนึ่ง
โตหนึ่ง
เห็นพ้องต้องกัน
ไอ เอ็ม เอฟ เช่นเดียวกัน
อิน
อินโดนีเซีย World Bank บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงคือไม่เติบโตศูนย์
อ่า คือ เศรษฐกิจ หยุด เหมือนถูกแช่แข็งไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่
เท่ากับปีก่อน
ใช่ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าลบ ศูนย์จุดสามค่ะ
มาดูพี่ไทยครับ
โอ้นี่ห่างกันเยอะนะพี่โอ World Bank บอกลบห้า ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าลบ เจ็ดจุดเจ็ด
อ่า
โอ้ห่างกันห่างกัน
เยอะห่างกันสอง
เกือบสองเกือบสองรัสเซีย
รัสเซีย
World Bank บอกลบหก ไอ เอ็ม เอฟ บอกลบ หกจุดหก บราซิล World Bank บอกลบแปด ไอ เอ็ม เอฟ บอกลบ เก้าจุดหนึ่ง
อืม
เม็กซิโกค่ะ World Bank บอกลบห้า เจ็ดจุดห้า ไอ เอ็ม เอฟ บอกลบ สิบจุดห้า
อืม
นะคะซาอุดิอาระเบียนะคะในตะวันออกกลาง World Bank บอกลบ สามจุดแปด ไอ เอ็ม เอฟ บอกลบ หกจุดแปด และอินเดีย World Bank บอกลบ สามจุดสอง ไอ เอ็ม เอฟ บอกลบ สี่จุดห้า ค่ะ
ผมกำลังบอกว่าตัวเลขที่เราเห็นภาพทั้งหมดกำลังบอกว่าเศรษฐกิจของทั้งโลกนะครับมันเข้าขั้นโคม่าลองดูตลาดหลักของประเทศไทยสหรัฐอเมริกาติดลบ แปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
เห็นไหมฮะ
ยุโรปก็ติดลบสิบ
ยุโรปติดลบสิบติดลบเก้า
ใช่ใช่ค่ะ
เขาคือคู่ค้าของเราทั้งสิ้นมีแต่จีนที่โตปกติจีนน่ะถ้าโต ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าแย่แล้ว แต่ตอนนี้เศรษฐกิจของจีนที่เป็นคู่ค้าหลักของเราจะโต
ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลองดูนะญี่ปุ่นที่เราทำมาค้าขายกับญี่ปุ่นอยู่เยอะจะติดลบไปถึง หกจุดหนึ่ง
ใช่
ดูอินเดียตลาดหลักที่ใหญ่มากลบ
ลบสามลบสี่
ทุกประเทศครับ ลบ แล้วพวกเราเนี่ยจะอยู่ยังไง มาดูเศรษฐกิจอเมริกันครับตอนนี้อเมริกันเขาบอกว่าคนตกงานกันทั้งประเทศครับ เจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐประเมินเลย รายงานไปต่อรัฐสภาด้วยบอกว่าเศรษฐกิจไตรมาสหนึ่งติดลบทิ้งดิ่งไปเกินกว่าคาดเลย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เดิมประเมินว่าน่าจะสี่ ไตรมาสสองประธานโทษครับคุณผู้ชมคิดว่าเท่าไหร่ครับ นี่เจอเริ่มบอกว่า ลบ
ลบสามสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
ติดลบสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่โอ
เศรษฐกิจของอเมริกันตอนนี้ไตรมาสสองติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมคิดว่าไตรมาสสามจะเป็นเช่นไรไตรมาสสี่จะเป็นเช่นไรเขาบอกกันว่าประเมินว่าตัวเลขคนตกงานในสหรัฐอเมริกันเนี่ย จะทะลุมากกว่า ยี่สิบหก ล้านคน
ใช่
เจโรมยังมั่นใจว่า จะไม่มีปัญหาในระยะยาว
ปัญหาก็คือว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้พี่โอ ควบคุมไม่ได้เลย
ล่าสุดที่ ธนาคารกลาง
ค่ะ
ไปจับมือกับ
คลัง
คลังของเขา
อืมใช่
เขากำลังอัดฉีดเงินก้อนใหญ่เข้าระบบเหมือนกับที่เราทำครับ
เนี่ยดูดูเขาว่าเขาทำ
อ่า
เราอะทำก่อนเขา
อ่า <laughs> เห็นไหม
เราทำก่อนเขา
แสดงว่าวิธีคิดวิธีการจัดการในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเติมเงินเข้าไปในระบบมันจะแก้ปัญหาได้หรือไม่
อืม
มาดูต่อไป
ค่ะ
ดูประเทศที่เป็นคู่ค้าของเราที่เราชอบนักชอบหนาเมืองผู้ดีกัน
อ่า
ธนาคารกลางของอังกฤษเรียกว่า บี โอ อี Bank of England
ค่ะ อิงแลนด์ค่ะ
บอกว่าเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเนี่ย ทั้งปีจะติดลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เขาประเมินของเขาเองเนี่ยหนักกว่าที่ World Bank หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินตัวเขาด้วยซ้ำไป
ถูก เขาบอกว่าอย่างนี้ทั้งหมดของเขาที่ติดลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
อังกฤษเศรษฐกิจจะหดตัวรุนแรงที่สุดในรอบ สามร้อยสิบสี่ ปีครับ
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยพี่โอ ฟังแล้วขนลุกจริงๆ สามร้อยกว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยตกต่ำขนาดนี้มาก่อน
เศรษฐกิจที่เคยดิ่งทิ้งดิ่งลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นสมัย สงครามแมรี่แอน
โอ้โห สามร้อยกว่าปีที่แล้ว
อ่า และคล้อยหลังจากนั้นไม่เคยตกต่ำขนาดติดลบ สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกเลย เคยสูงสุดอยู่คราวหนึ่งหนาวจัดกันทั้งประเทศ
ค่ะ
อันนั้นเศรษฐกิจก็ทิ้งดิ่งแต่รอบนี้ ทิ้งดิ่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในรอบ สามร้อยสิบสี่ ปี
อืม
เขาทำไมทิ้งดิ่งมาดู
ไตรมาสสองเนี่ยเขาบอกว่าจะลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และครึ่งปีแรกเศรษฐกิจของอังกฤษ ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่โอ
นี่คือโลกครับ อังกฤษพอๆกับอเมริกันเมื่อกี้เลย
อ่า
ครึ่งปีแรกติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไตรมาสสองเขาติดลบสามสิบ
เขาติดลบสามสิบเปอร์เซ็นต์
ไตรมาสสอง เออ
ธนาคารกลางเขาบอกว่าคนตกงานของเขาจะเพิ่มขึ้นในไตรมาสสองทันทีประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ตัวเลขกระโดดขึ้นมาหรือว่าเพิ่มประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคน
นี่ เขาประเมินอย่างนี้เราประเมินยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ผมจะฉายภาพให้เห็นภาพว่าความจริงเราต้องยอมรับกันและต้องบอกกล่าวกันครับ รัฐบาลต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้บอกกล่าวให้ประชาชนรู้ อย่าบอกแต่ข่าวดีแต่ให้เขาได้เตรียมตัว
อืม
อังกฤษเขาประเมินยังไงครับไปดูเมื่อกี้ครับ เขาประเมินว่าอย่างนี้ ยอดขายของบริษัท ทั้งหมดของเขา
ค่ะ
จะติดลบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เกือบครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายที่ช่วงปกติ ดั้มลงมาครึ่งหนึ่ง
มันบอกว่าธุรกิจของบ้านเขาไปไม่ได้
การลงทุนค่ะ เช่นเดียวกันติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่โอจำได้ไหมว่าอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ได้เช่นเดียวกัน
เห็นไหมฮะผมพาไปดูสองประเทศมาดูอังกฤษ บี โอ อี เขาว่ายังไงต่อ
ค่ะ Bank of England นะคะ จี ดี พี ของสหราชอาณาจักรเนี่ยถ้าหากมองหลังจากนี้ไป
อ่า
ปี สองพันยี่สิบ ผ่านไปแล้ว พอเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าของเขาเนี่ยจะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะ สองพันยี่สิบ เนี่ยฐานมันต่ำ
เขาติดลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และประเมินว่าปีหน้าจะเติบโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐานที่ตกต่ำลงไป
ค่ะ
หมายถึงบวกแค่หนึ่ง
เอาเหรอ
จาก
อ๋อ จากลบ สิบสี่
ไปกลับกลับมาบวกแค่บาทเดียว
หักลบ
อังกฤษเป็นคู่ค้าของประเทศไทยในอันดับที่ สิบเก้า ปีทั้งปีเราค้าขายกับเขา ร่วม ห้าหก พันล้าน
ค่ะ
นะที่ค้าขายกับเขา ขนาดเศรษฐกิจของอังกฤษตกประมาณอยู่ในอันดับ หก ของโลก สองจุดเจ็ดสี่ พ่ายอินเดียไปหน่อยหนึ่ง
อืม
นะฮะ ผมฉายภาพสองภาพให้เห็น ตั้งคำถามดังๆเมื่อคู่ค้าของไทยเป็นเช่นนี้แล้วประเทศไทยจะเป็นอย่างไรล่ะครับ มาดูประเทศไทย เราต้องยอมรับความเป็นจริงกันในขณะนี้ว่าสถานะของทางเศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ย ท่าทางจะอาการหนักครับ
มาดูค่ะ เพราะว่ามีหลายสำนักก็ประเมินไว้
อืม
ก็ประเมินไว้เนี่ยเราเปรียบเทียบต้นปี หกสาม นะพี่โอกับล่าสุดนะ
อ่า
ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าต้นปี หกสาม บวก สามเปอร์เซ็นต์ World Bank บวก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบงก์ชาติบวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สภาพัฒน์เนี่ยมองบวก สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็บล.ภัทรเนี่ยเขามองบวก สองจุดหนึ่ง
การประมาณการทางเศรษฐกิจเมื่อต้นปี
บวก
ปากกาหักหมดแล้ว มาดูความเป็นจริงตอนนี้ที่ประเมินกัน
ไอ เอ็ม เอฟ บอกลบ เจ็ดจุดเจ็ด World Bank บอกลบ ห้า แบงก์ชาติบอกลบ แปดจุดหนึ่ง สภาพัฒน์ลบ ห้า ถึงลบ หก แล้วก็ภัทรมองลบ เก้า อี ไอ ซี
เอส ซีบี
ลบ
ลบเจ็ดจุดสาม
ลบเจ็ดจุดสาม
สถานะที่เป็นอยู่ในขณะนี้ถามว่าแล้วความเป็นจริงมันจะอยู่แค่ไหนล่ะครับ ตัวเลขหนึ่งที่มีการประเมินที่ใช้อ้างอิง based on ที่ในการกำหนดยุทธศาสตร์การทำงานของประเทศจริงเขายึดกันที่นี่ครับ
ค่ะ
ที่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประเมินกันบอกว่าสถานการณ์ความเป็นจริงตอนนี้ถ้ามาดู ไตรมาสแรกเศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยติดลบมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ละ
อืม
นะครับ แต่ประเมินว่าไตรมาสสองนะ
ไตรมาสสองค่ะ
อ่ะไตรมาสแรกเนี่ยเราติดลบประมาณสักอ่าสิบ
ค่ะ
ไตรมาสสองบอกว่าประเมินว่าจะน่าจะสิบแต่ไม่เกินยี่สิบคุณดูช่องว่าง
ไม่เกินยี่สิบ <laughs> มันกว้างมากเลยอะพี่โอ
ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดจุดหนึ่ง ครับ
ค่ะ
แต่ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทะลุหลักสองหน่วยครับ
เป็นเลขสองหลักสองดิจิต
เลขสองหลัก อ่าสองดิจิตแน่นอนครับ
เออ เออ
มีการประเมินบอกว่า ภาวะเศรษฐกิจเดือนพฤษภาคมพ้นภาวะต่ำสุดแล้วมันต่ำจริงหรือเปล่า ใครจะตอบเรา
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทดทดในใจก่อนนะ
อ่า อ่า
ว่าพฤษภาคมเนี่ยผ่านต่ำสุดมาแล้วเดี๋ยวเราจะมีตัวเลขจริงให้เห็น
อ่าเรามาดูประเมินกันโดยธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าเดือนพฤษภาคมเศรษฐกิจยังหดตัวสูงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
จากอุปสงค์ในต่างประเทศภาคการท่องเที่ยวที่หดตัว ดูโลกเมื่อกี้สองประเทศนั้นน่ะพัง
อืมนี่ยังแค่สองประเทศนะ
อียู พัง
ใช่
เห็นไหม
ใช่
เราจะอยู่ยังไงมาดูต่อ
ค่ะมาดูการส่งออกสินค้าเนี่ยทางแบงก์ชาติประเมินนะคะก็คือนี่พฤษภาคมล่าสุดเลยพี่โอลบ ยี่สิบสามจุดหก
นี่พฤษภานะ
ใช่
ตัวเลขที่เขาแถลงนะเดี๋ยวจะไปดูตัวเลขที่เขาไม่แถลง สินค้าส่งออกหดตัวยี่สิบสาม
ยี่สิบสามจุดหก
จุดหกเปอร์เซ็นต์
ใช่
ภาคการท่องเที่ยวตอนนี้คุณผู้ชมยังไม่ถูกนำไปผนวกในการประเมินภาวะเศรษฐกิจเพราะมันเป็นเรื่องของดุลบริการครับ
อืม อืม
ภาคบริการ service ครับ
ค่ะ
ภาคการท่องเที่ยวมีขนาดเศรษฐกิจที่ยอมรับกันในตัวเลขของแบงก์ชาติบอกว่า มีผลต่อ จี ดี พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วตอนนี้ภาคการท่องเที่ยวมีที่ไหนบ้างเปิด โรงแรมเปิดมีคนพักไหม gift shop มีคนซื้อไหม
ร้านอาหาร
ร้านอาหารมีคนรับประทานไหม
อืม
ปัจจัยอย่างเดียวที่เราจะช่วยได้ในขณะนี้คือเงินกู้สี่แสนล้าน
ค่ะ จ้างงาน
เพราะจะนำไปสู่การจ้างงานการฟื้นเศรษฐกิจ
ฟื้นฟูเศรษฐกิจ
และมีมากเงินมีเม็ดเงินไปหมุนแต่ความเป็นจริง ของชีวิตโปรดเถิดแบงก์ชาติโปรดเถิดทีมรัฐบาลบอกประชาชนว่าตอนนี้ multiplier ในระบบหมุนการเงินของปริมาณเงินผมเอาเงินร้อยบาทไปซื้อให้คุณวิลาสินี
ค่ะ
คุณวิลาสินีเอาเงินร้อยบาทไปจ่ายข้าวของไปซื้อของต่อไปซื้อของต่อมันหมุนเนี่ยกี่รอบ
ดิฉันว่าไม่ถึงสามปกติห้าห้าใช่ไหม
ถ้าถ้าไม่ถึงสามบอกเราได้เลย เศรษฐกิจไทยดำดิ่งมากกว่าที่คุณคิด
ปกติถ้าหากมีการประเมินจริงๆก็จะห้ารอบหกรอบพี่โอแต่ดิฉันว่าลดลงกว่าครึ่งแน่นอนตอนนี้
ใช่ ถ้าเงินสี่แสนล้านที่กำลังอัดลงไปมันไม่หมุนเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นแปดแสนล้านแค่นั้น
อืม
ออกจากมือรัฐไปสู่มือผู้รับเหมา
ใช่ จบ
จบและไปสู่มือของ ผู้ผลิตรายใหญ่
อืมแค่นั้นอืม
ตาย แต่ถ้ามันหมุนเมื่อไหร่หมุนออกไปสักห้ารอบห้าสี่ยี่สิบก็เป็นสองล้านล้าน
อันนี้ถึงจะได้ผลจริง
อันนี้ถึงจะได้ผลครับ
ค่ะ
เอาละเราพาคุณผู้ชมมาดูนี่ ธนาคารโลกประเมินในสถานะตอนนี้ ว่าคนไทยเนี่ยกำลังอยู่อย่างนี้ครับ ภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริงตอนนี้ทำให้คนที่มีเงินได้เฉลี่ยต่อวันที่ต่ำกว่า ห้าจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐอเมริกันเทียบเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะ
ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทเทียบที่สามสิบสองบาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะคะ
ครับคนที่มีรายได้ไม่พอกับแรงงานขั้นต่ำสามร้อยกว่าบาทนะครับมีอยู่แค่นี้บ้านเรา มันจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดเจ็ด ล้านคนในไตรมาสหนึ่งมาเป็น เก้าจุดเจ็ด ล้านคนในไตรมาสสอง
ห้าล้านเพิ่มขึ้นมาห้าล้านคน
และจะเป็น เจ็ด
จุดแปด
ล้านแปด ในไตรมาสสาม
อืม
คนที่มีเงินได้ขนาดหนึ่งร้อย ห้าสิบกว่าบาทเนี่ยคุณวิลาสินี
ค่ะ
มันจะเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้คุณคิดดูแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมากับประเทศไทย
อ้าวโอ้โหแย่เลยมีเรื่องของอาชญากรรมตามมานู่นนี่นั่นอืม
ถูกครับกำลังบอกว่าความจนข้นแค้นมันจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะ
มาดูความเป็นจริง นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นจริงของประเทศไทยในขณะนี้นะครับ ขนาด จี ดี พี ของประเทศไทยเมื่อปี หกสอง
สิบหกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นกว่า ล้านบาท
สิบหกจุดแปดเจ็ด ล้านล้านบาทครับ
อืม
มีการประเมินออกไป ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในเอกสารชุดนี้ที่อยู่ในมือของรัฐบาลนั้น
ค่ะ
บอกว่าทั้งปี หกสาม ทั้งหมดเศรษฐกิจของประเทศ ถ้าเติบโตติดลบ แปด จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ค่ะ
จี ดี พี ของเรามันจะเหลือแค่นี้ครับ
สิบห้าจุดห้า ล้านล้านบาท
หายไปทั้งสิ้น
หักลบ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท นี่ยังประเมินเพียงแค่ แปดจุดหนึ่ง นะพี่โอ เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเราประเมินว่า
ใช่
สิบถึงยี่สิบแล้วถ้าตัวเลขเป็นสองหลักนั่นหมายความว่า
ครับ
จี ดี พี จะหายไปมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท
เขาประเมินกันในความเป็นจริงเขาบอกขนาดเศรษฐกิจของประเทศเราจะหดตัวอย่างน้อยสามล้านล้าน
<laughs> อันนี้คือแบบของจริง
มาดูความเป็นจริงที่มีการประเมินกัน
อืม ค่ะ
ถึงตอนนี้ในไตรมาสสองนี่คือเอกสารที่รายงานสำหรับผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะอันนี้ไม่ได้เปิดเผยที่ไหนนะคะ
ครับ ไตรมาสสอง ภาคการลงทุนภาคเอกชนติดลบเท่าไหร่
ลบสิบสองจุดหก ไตรมาสสามลบสิบหกจุดสี่ไตรมาสสี่ลบสิบสี่จุดเก้า รวมทั้งหมดลบสิบสองจุดสาม
การลงทุนภาคเอกชนจะติดลบไปยาวจนถึงปีหน้าครับ นี่ผมไม่เอาปีหกสี่มาให้ดูนะ
ไหนบอกว่าไตรมาสสองฟื้น
<laughs> คุณดูอ้าวมาดู การบริโภคภาคเอกชน
ค่ะมาดูการบริโภคภาคเอกชนนะคะไตรมาสสองลบ สิบสามจุดห้า ไตรมาสสามลบ เก้าจุดสอง และไตรมาสสี่ลบ สามจุดเก้า รวมทั้งหมดคือลบ หกเปอร์เซ็นต์
มาดู
อืม
ภาคการส่งออกเมื่อกี้เขาบอกเท่าไหร่รายงานเดือนพฤษภา
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่า
นี่คือตัวเลขที่มีการประเมิน ใส่ข้อมูลเข้าไปและประเมินว่าเป็นเช่นนี้กะ
ไตรมาสสอง
ไตรมาสสองการส่งออกของไทยจะเท่าไหร่คุณวิลาสินี
สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ลบนะคะลบ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด
เพราะฉะนั้นเลิกมองตัวเลขเดือนพฤษภาคมที่
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่า
มาดูตัวนี้
สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด
สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
นั่นคือตัวเลขการส่งออกที่มีการประเมิน
ไตรมาสสามลบ ยี่สิบห้าจุดหก และไตรมาสสี่ลบ สิบหกจุดหนึ่ง รวมทั้งหมดคือลบ สิบเก้าจุดแปด
เขาบอกว่าการดำเนินนโยบายหลังจากนี้จะต้องใช้ดอกเบี้ยต่ำอีกยาวครับจะไปโน่นนะใช้นโยบาย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวไปถึงกลางปี หกสี่ ครับกว่าจะฟื้นตัวเพราะมันกำลังบ่งบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทย
อืม
เราโคม่าครับ
ค่ะและนี่ทั้งหมดที่คุณบากบั่นเล่าให้คุณผู้ชมฟังคือเรื่องจริงแล้วก็เป็นตัวเลขจริงของเศรษฐกิจไทยให้คุณผู้ชมได้เตรียมตัวกันนะคะ
อืม